อย่างที่ทุกคนได้รู้กันนะครับว่า Fender เนี่ยได้ออกรุ่นใหม่มานั่นก็คือ Fender Player ทู นะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบกันระหว่าง Fender Player วัน และ Fender Player ทู ครับ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างครับ ใน Fender Player ทู เนี่ยครับก็จะมีการนำ Rosewood กลับมาใช้ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ในส่วนที่เป็นคอดำนะครับ Player ทู เนี่ยเขาจะให้ลูกบิดมาเป็น Vintage นั่นเองนะครับ ส่วน Player วัน เนี่ยลูกบิดเขาจะเป็น die cast นะครับ แล้วก็ที่ต่างมาก ๆ ที่ผมรู้สึกเลยนะครับก็คือสัมผัสคอนะครับ ถึงว่าสเปคเขาจะบอกว่าเป็น Modern C ก็ตามผมจับแล้วรู้สึกว่า Player ทู เนี่ยเขาจะหนากว่านะครับ สวัสดีครับ ผมดีมภูมินนะครับ อย่างที่ทุกคนได้รู้กันนะครับว่า Fender เนี่ยได้ออกรุ่นใหม่มานั่นก็คือ Fender Player ทู นะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบกันระหว่าง Fender Player วัน และ Fender Player ทู ครับ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างครับ ทั้งสเปคและเรื่องเสียงไปชมกันเลยครับ ใน Fender Player ทู เนี่ยครับก็จะมีการนำ Rosewood กลับมาใช้ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ในส่วนที่เป็นคอดำนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมา test เป็นคอขาวระหว่างรุ่น Player วัน และก็ Player ทู ครับ ที่ไม่ได้ test คอดำก็คือระหว่าง Rosewood กับ Pau Ferro เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันเสียงมันต่างกันยังไงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคของแต่ละรุ่นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับไหนๆก็ตอนนี้ Player ทู ก็ได้อยู่ในมือผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เริ่มจาก Body นะครับ Body ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ Alder นะครับ แล้วก็คอก็จะเป็น Maple ชิ้นเดียวเลยนะครับ มี ยี่สิบสอง fret นะครับ fret ก็เป็น Medium Jumbo นะครับ nut เป็น bone nut นะครับ ก็คือเป็นกระดูกนั่นเองนะครับ แต่ว่าความต่างระหว่าง Fender Player ทู เนี่ยเขาจะให้ลูกบิดมาเป็นลูกบิด Vintage นั่นเองนะครับจะประมาณนี้นะครับ ก็ให้มาเป็น Radius เก้าจุดห้า นะครับ ทั้ง สอง ตัวเนี่ยคือจะต่างกันแค่ลูกบิดผ่านวงจรนะครับ ก็จะเป็น hum single single นะครับ humbucking ก็จะเป็น Alnico ทู นะครับ ส่วน Single Coil สอง ตัวนี้ก็จะเป็น Alnico ไฟว์ นะครับ มีหนึ่ง volume สองโทนนะครับ Selector ห้า ทางนะครับ แล้วก็ Tremolo เป็น สอง เสานะครับ เป็นบล็อกเต็มนะครับ ข้างหลัง แล้วเดี๋ยวเราไปทวนสเปค Player วัน กันต่อเลยครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Player วัน นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนสเปคกันนะครับ เริ่มจากไม้ Body นะครับ ก็จะเป็นไม้ Alder เหมือนกับ Player ทู เลยนะครับ ส่วนคอนะครับ คอก็จะเป็นไม้ Maple เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นเดียวเหมือนกันด้วยนะครับ แต่ความต่างคือเขาจะเคลือบคอไม่เหมือนกันนะครับ Player วัน เนี่ยจะเคลือบคอแบบซาตินนะครับ ก็คือจะไม่ได้เงาเท่านะครับ ก็คือไอตัว Player ทู เนี่ยเขาจะเคลือบเป็นแลกเกอร์เงาๆเลยนะครับ แล้วก็ความต่างนะครับ ก็ต่างกันที่ลูกบิดนะครับ ส่วน Player วัน เนี่ยลูกบิดเขาจะเป็น Die Cast นะครับ Player ทู ก็จะเป็น Vintage แล้วก็ที่ต่างมากๆที่ผมรู้สึกเลยนะครับก็คือสัมผัสคอนะครับ ถึงว่าสเปคเขาจะบอกว่าเป็น Modern C ก็ตามผมจับแล้วรู้สึกว่า Player ทู เนี่ยเขาจะหนากว่านะครับ เพราะว่าจากที่จับเมื่อกี้เรามาจับลองจับ Player วันเนี่ยผมว่า Player วันเนี่ยเขาจะบางลงกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับต่างกันมากถึงขนาดนั้นทีเดียวนะครับ ก็เล่นสนุกเหมือนกันเลยนะครับ fret ก็คือไซส์เดียวกันเลยก็เป็น Medium Jumbo นะครับ เป็นชนิดเดียวกันก็คือเป็นนิกเกิลนะครับ radius เก้าจุดห้า นะครับเดี๋ยวมาดูพิกอัพกันนะครับครับ ส่วนพิกอัพก็จะเป็น Hum Sing Sing นะครับ ก็จะเป็นสเปคเดียวกันกับ Player ทู เลยนะครับ แต่ว่าต่างกันที่ ฝาครอบนะครับ ตัว Player ทู เนี่ยเขาจะเป็น ขาวแบบว่าไม่ได้ขาวมากนะครับ ก็จะเป็นแบบออกมุกมุกมนมนหน่อยแบบวินเทจขึ้นมากว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะคือเป็นฝาครอบแบบขาวหมดเลยนะครับ ตัว bridge นะครับ ตัว humbucking ก็จะเป็น Alnico ทู นะครับ แล้วก็ Single Coil ก็จะเป็น Alnico ไฟว์ นะครับหนึ่ง volume สอง tone selector ห้า ทางครับหย่องก็จะเป็น Tremolo สองเสานะครับ ให้บล็อกเต็มมาเป็นสเปคเดียวกันเลยนะครับ saddle ก็จะเป็นแบบ Vintage นะครับครับ ทั้ง สอง รุ่นก็จะมีสีหลากหลายให้เลือกนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในเว็บของ iGuitar ได้เลยนะครับ ก็ไปเลือกดูว่าชอบสีไหนกันนะครับ ก็สเปคเนี่ยมันคล้ายกันขนาดนี้นะครับ เสียงจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับที่ได้ฟังเสียงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมมองว่า รู้สึกว่าเสียงมันต่างกันอย่างชัดเจนนะครับแต่ผมไม่ได้มองว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะครับสำหรับใครที่มีความรู้สึกยังไงชอบตัวไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปกันหน่อยนะครับครับก็แบรนด์ Fender ก็จะเป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐานแล้วก็ราคาเขาก็คือสมเหตุสมผลนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเทียบกันนะครับระหว่างสองรุ่นนี้นะครับก็มาลองได้เลยนะครับที่ร้าน iGuitar Music นะครับอยู่ Fortune ชั้นสามนั่นเองนะครับผมดีมภูมินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ